ในที่สุดบทสรุปของการซื้อขายสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ใกล้ได้ข้อสรุปเต็มทีแล้วนะครับ และศึกนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ประทับใจแฟนผีสักเท่าไหร่ เรื่องราวการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไร บทสรุปแล้วเกลเซอร์จะยังอยู่ต่อหรือไม่ ติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ หลายปีที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดไม่สามารถพูดได้เต็มปากครับว่าพวกเขาประสบความสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล่าเรดอาร์มี่เขารู้กันดีครับว่าไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เพราะนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือเนี่ยพวกเขาก็เลยไม่ได้ใกล้เคียงกับความดังกล่าวเลย คือเขาเคยสัมผัสตอนที่เซอร์อเล็กอยู่นะครับ คือตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนกุนซือไปกี่หนกี่สไตล์บ้างก็เป็นกุนซือประสบการณ์สูงบ้างก็เป็นกุนซือระดับอาจารย์ บ้างก็เป็นกุนซือระดับ Special One หรือแม้แต่การเอาอดีตตำนานมาเป็นกุนซือ มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับทุกครั้งเนี่ยมันเหมือนฉายภาพเดจาวูอยู่เสมอ จนแฟนๆก็เริ่มโจมตีถึงต้นเหตุของความล้มเหลวไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าถ้าหากเจ้าของทีมยังเป็นเกลเซอร์อยู่เนี่ยปัญหาต่างๆ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้น และสุดท้ายกุนซือคนปัจจุบันอย่างเอริกเทนฮากก็จะเป็นอีกคนที่มีจุดจบไม่สวยเหมือนกับผู้จัดการทีมคนก่อนๆ แถมสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการเทคโอเวอร์มันต่างทำให้เราเรดอาร์มี่ใจเสียครับเพราะดูเหมือนว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นจะได้เดินหน้าต่อในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เรื่องราวดังกล่าวเป็นอย่างไร การที่เกลเซอร์ได้ไปต่อส่งผลกระทบแค่ไหนมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับท่านชีค vs เซอร์จิมทุกคนคงทราบดีนะครับว่าตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นก่อนเนี่ยมันมีกลุ่มทุนไม่ต่ำกว่า 3-4 กลุ่มที่สนใจเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดของเกลเซอร์แต่ตัวเต็งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดคือเซอร์จิมเรดคลิฟและชีคยาซิมเบลฮามัดอัลธานีแน่นอนว่าแฟนผีทั่วโลกก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปครับบางฝ่ายอยากได้เซอร์จิมเพราะเขาคนนี้คือมหาเศรษฐีที่เป็นชาวอังกฤษขนาดแท้เป็นแฟนบอลปีศาจแดงและเข้าใจวัฒนธรรมของสโมสรเป็นอย่างดีซึ่งน่าจะแตกต่างจากคนกาตาร์อย่างชิคยัสซิมแน่ๆส่วนทางฝั่งที่เชียร์ชิคยัสซิมก็มองว่าฟุตบอลสมัยนี้เนี่ยควรจะมองข้ามเรื่องอนุรักษ์นิยมได้แล้วเพราะแมนยูไนเต็ดมีปัญหามากมายเหลือเกินและถ้าได้เจ้าของทีมที่มีเม็ดเงินมหาศาลระดับราชวงศ์ที่รวยเป็นอันดับ 3 ของโลกก็น่าจะช่วยแก้วิกฤตทีมได้แน่ๆอย่างน้อยก็เรื่องหนี้สินหรือการแก้ไขเพดานกฎการเงินที่ปีศาจแดงกำลังเผชิญปัญหาในเวลานี้มันเลยทำให้ท่านชีคครับได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนผีส่วนมากในการคว้าชัยเหนือเซอร์จิมแล้วก็ขอให้เขาคว้าแมนยูไนเต็ดมาอยู่ในการดูแลให้ได้แต่ว่าถึงแม้การพูดคุยจะยืดเยื้อตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ลากยาวมาจนถึงฤดูกาลใหม่เริ่มฟาดแข้งไปแล้วเนี่ยแต่พวกเขาก็ยังคงทำงานหนักในการเจรจาอยู่เบื้องหลังครับนั่นเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยความหวังของแฟนๆยังไม่หมดไปแม้แต่เดวิดแบ็คแฮมตำนานของสโมสรก็ออกมาบิ้วเต็มที่ครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่ปีศาจแดงควรเปลี่ยนเจ้าของสโมสรแบ็คแฮมบอกว่าทุกคนรู้ดีว่าผมคือแฟนบอลคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็เป็นกระบอกเสียงให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสโมสรมาโดยตลอดผมเติบโตมากับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เด็กซึ่งสโมสรมีความมั่นคงอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการมีผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวเป็นเวลาหลายสิบปีอย่างเซอร์อเล็กซ์รวมถึงเจ้าของทีมเพียงคนเดียวอีกด้วยแมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและจะเป็นแบบนี้ตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้ เราต้องการจะกลับไปอยู่จุดนั้นอีกครั้งให้ได้ ทุกอย่างก็เพื่อแฟนบอลนักเตะสตาฟโค้ชและผู้จัดการทีม เพราะว่าในตอนนี้สโมสรแห่งนี้ไม่มีความมั่นคงเลยแม้แต่น้อย และเราจำเป็นต้องใช้ผลงานในสนามเป็นตัวบอกไม่ใช่แค่เรื่องนอกสนามเท่านั้น ผมต้องการเห็นสโมสรได้เจ้าของรายใหม่ที่มีความสามารถในการพาทีมกลับไปยืนอยู่ในจุดที่ควรเป็น แน่นอนว่าผมไม่ได้พูดเจ้าของทีมคนปัจจุบันทำงานได้ไม่ดี เพราะเราก็มีช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จ แต่ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะมีใครสักคนเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแห่งนี้ นี่คือสิ่งที่แบ็คแฮมบอกนะครับ ทั้งท่านชิคและก็เซอร์จิมนะครับต่างมีนโยบายที่น่าสนใจทั้งคู่ครับ ทางฝั่งท่านชิคเนี่ยให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ดีขึ้น ปลดหนี้สโมสร ลงทุนกับฟุตบอลทั้งทีมชายและทีมหญิง ปรับปรุงสนามซ้อมให้ทันสมัยมากกว่าเดิม ส่วนทางฝั่งเซอร์จิมครับต้องการดึงความเป็นแมนเชสเตอร์ให้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง โดยมีแฟนบอลเป็นหัวใจสำคัญครับเซอร์จิมจะผลักดันให้ทีมหญิงประสบความสำเร็จ และปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดรวมถึงแคริงตันและร่วมไล่ล่าความสำเร็จเพื่อให้ทีมคว้าแชมป์ UCL อีกครั้ง นี่คือนโยบายที่น่าสนใจทั้งคู่นะครับ แต่มีสิ่งที่แตกต่างคือทางฝั่งของท่านชีคครับยืนยันมาโดยตลอดว่าเขาต้องการซื้อหุ้นแบบ 100%คือถ้าเขาชนะแมนยูไนเต็ดต้องเป็นของเขาทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งเซอร์จิมครับมีกระแสข่าวออกมาเรื่อยๆว่าเขายินดีแบ่งหุ้นให้เกลเซอร์บ้างหรือว่าขอเป็นเจ้าของทีมแค่เกิน 50% บ้าง แล้วก็ยินดีให้กลุ่มทุนอื่นๆเนี่ยมาร่วมหุ้นครับและดูเหมือนว่าทางฝั่งเซอร์จิมที่มีวิธีคิดแบบนักธุรกิจจะมีข้อเสนอบางอย่าง ที่ดันไปถูกใจเกลเซอร์ จนเขาถูกมองว่าเป็นตัวเต็งเหนือกาตาร์ในช่วงหลังๆครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะครับเท่ากับว่านโยบายต่างๆที่ถูกใจแฟนบอลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกใจคนขายอย่างเกลเซอร์ครับเพราะคนขายอย่างเขาเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกครับว่าคุณจะมีแผนพัฒนาสนามอย่างไร อยากส่งเสริมทีมชายทีมหญิงแค่ไหน เขาสนใจแค่ว่าเม็ดเงินเท่าไหร่กันหนอที่จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพวกเขาซึ่งไอ้ความเขี้ยวของเกลเซอร์เนี่ยแหละครับมันทำให้แม้แต่เศรษฐีระดับราชวงศ์ยังต้องถอนตัว จุดพีคมาแล้วครับท่านชีคถอนตัวครับ สิ่งนี้เราอ้างอิงจากสื่อดังจาก The Atlantic นะครับเขาบอกกันว่ากติกาที่เกลเซอร์วางไว้สำหรับแคนดิเดตที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์ก็คือพวกเขาต้องวางเงินไว้บนโต๊ะราวๆ 8,000 ล้านดอลลาร์หรือว่าราวๆ 6.4 พันล้านปอนด์ครับซึ่งนั่นเป็นเงินเพียวๆเท่านั้นที่เกลเซอร์ต้องการครับโดยเม็ดเงินนี้เนี่ยต้องไม่รวมกับค่าปรับปรุงสนาม ค่าเสริมทัพ ค่านู่นค่านี่ค่านั่นที่เป็นนโยบายของผู้ซื้อเองไม่เกี่ยวกับกูนี่มึงซื้อมาไม่เกี่ยวกูจะเอา 6,400 นะครับซึ่งไอ้เม็ดเงินจำนวนที่บอกเนี่ยมันจะเป็นค่านู่นค่านี้ที่เป็นนโยบายของสโมสรเนี่ยคือมันไม่ได้เข้ากระเป๋าเกลเซอร์ไงเพราะฉะนั้นอย่าเอามาเกี่ยวเกลเซอร์วางกฎไว้แล้วว่าต้องมีเงินเพียวๆเท่านั้นในราคา 6,400 ล้านปอนด์โอ้โหมึงกะรวยเลยนะครับแหมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าทั้งเซอร์จิมและชีคยาซิมครับมองไปที่ทิศทางเดียวกันครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยราคาขายมันไม่ถึงขนาดนั้นครับจริงๆเนี่ยราคาขายมันควรจะอยู่ที่ประมาณ 6,300 ดอลลาร์หรือว่าราวๆ 5,200 ล้านปอนด์ครับซึ่งก็ต่างกัน 1,200 ล้านปอนด์เลยนะครับกับข้อเสนอที่ทางด้านของเกลเซอร์ต้องการ ข้อเสนอล่าสุดครับที่แอตแลนติกรายงานบอกว่าชีคยาซิมยื่นเข้าไปเนี่ยอิงตามรายงานของไซมอนสโตนด้วยนะครับอันนี้จาก BBC คือ 6,600 ล้านปอนด์แต่ปรากฏว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยถูกปัดตกไปครับเพราะ 6,600 ล้านปอนด์เนี่ยมันต้องแบ่งอีก 1,400 ล้านปอนด์เพื่อเอาไปปรับปรุงสโมสรอย่างเช่นการเสริมทัพหรือการปรับปรุงสนามและถ้าหักจากเปอร์เซ็นต์ที่เกลเซอร์เป็นเจ้าของทีมพวกเขาจะได้เงินเพียวๆเข้ากระเป๋าตัวเองจากท่านชีคเนี่ยแค่เพียง 3,500 ล้านปอนด์เท่านั้น และนั่นไม่ตรงตามที่พวกเขาต้องการแน่ๆครับแต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับต่างมีการยืนยันไปในทิศทางเดียวกันว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์ยอมแพ้และขอถอนตัวจากศึกเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดแล้วครับ โดยฟาบริซิโอโรมาโน่นั้นบอกว่าทีมงานของท่านชีคยาซิมได้มีการพูดคุยกับตระกูลเกลเซอร์อีกครั้ง เพื่อขอซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดแบบ 100%พร้อมกับเคลียร์หนี้สินให้ทั้งหมด แต่กระนั้นครับ ข้อเสนอล่าสุดโดนปฏิเสธทิ้งไม่ใยดีครับ ทีมงานของท่านชิคยาซิมก็เลยถอนตัวจากการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือความพยายามที่สูญเปล่ามากครับ พวกเขาพยายามอย่างหนักครับที่จะครอบครองปีศาจแดงมานานนับปี แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยมีรายงานอีกว่าสาเหตุที่ถอนตัวนั้นเป็นเพราะว่ามูลค่าที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการ มันไม่ make sense ครับ ไม่สมเหตุสมผลกับความเป็นจริงเลย ซึ่งนั่นเท่ากับว่าคนที่รวยจริงเนี่ย คนที่ยืนยันว่าจะปลดหนี้กับสโมสรจริงๆเนี่ย คนที่ยินดีจะมอบเงินหลักพันล้านให้ปีศาจแดงสร้างทุกอย่างใหม่จริงๆเนี่ย มันดันไม่เข้าตาเจ้าของทีมอย่างเกลเซอร์ครับ สิ่งนี้ก็เลยชี้ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้สนโปรเจกต์ฟุตบอลเลยนะครับ เขาไม่ได้สน 4 สน 8 เลยครับว่าปีศาจแดงจะดีขึ้นยังไง หลังจากที่พวกเขาจากไป เขาสนแค่เพียงว่าจะได้อะไรจากการขายสโมสรนี้มากกว่ากันกับดีลต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นครับ คือจะเสียสมบัติล้ำค่าไปเนี่ยมันก็ต้องแบบเอาให้คุ้มซะหน่อย ตอนนี้ครับท่านชีคถูกนำชื่อไปเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นๆเรียบร้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอินเตอร์มิลานครับ ซึ่งถ้าเกลเซอร์เขาแคร์สักนิดนึงนะฮะว่าแฟนบอลเนี่ยแม่งจะรู้สึก happy ไหมที่สโมสรไม่มีหนี้แคร์สักนิดว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดและแคริงตันเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมแฟนบอลจะรู้สึกดีขึ้นนะ หรือถ้าเขาแคร์เอาง่ายๆถ้าเขาแคร์เรื่องฟุตบอลสักนิดนึงเนี่ยเกลเซอร์ควรจะพิจารณาขายสโมสรให้กับชีคยัสซิมครับแล้วควรทำไปนานแล้วด้วย แต่แม่งไม่แคร์เหี้ยอะไรเลยครับนั่นแหละครับคือเกลเซอร์เพราะสถานการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับตัวเต็งหนึ่งเดียวนะตอนนั้นอย่างเซอร์จิมที่แม้แต่เขาเองก็รู้ดีว่าราคาขายขาดของเกลเซอร์มันสูงเกินไป ก็ได้เริ่มต้นเจรจาในเงื่อนไขอื่นๆครับเซอร์จิมเริ่มต้นด้วยการขอซื้อหุ้นเพียง 25%เท่านั้น ก่อนหน้านี้ครับเวลาแห่งการเจรจามันก็ผ่านมายาวนานหลายเดือนแล้วนะครับแต่บทสรุปของเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะจบแค่การขายหุ้นเพียง 25%ให้กับเซอร์จิมเท่านั้นครับและถ้าตอนจบมันออกมาในรูปแบบนี้เนี่ยมันอาจพัฒนาไปสู่สิ่งใดได้บ้าง หลายคนอาจจะอยากรู้ มันจะดีขึ้นไหมหรือมันจะแย่กว่าเดิม เรากล่าวถึงในข้อต่อไปครับ 25%ของเซอร์จิมทำอะไรได้บ้างครับหลังจากชีคยาซิมถอนตัวนะครับเซอร์จิมมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทเคมีภัณฑ์อินีออสได้จัดการเตรียมปิดดีลขอซื้อหุ้นแมนยูไนเต็ดที่จำนวน 25%ด้วยข้อเสนอราวๆ 1,400 ถึง 1,600 ล้านปอนด์ตัวเลขแต่ละที่เนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันนะครับแล้วก็รายงานคร่าวๆเอาไว้แบบนี้ ก็อาจจะมีการยืนยันการคว้าหุ้นอย่างเป็นทางการภายใน week นี้ครับและนั่นไม่ได้ช่วยให้เกลเซอร์ต้องหลุดพ้นออกจากทีมไปด้วย เพราะถ้ามันจบแบบนี้เนี่ยเกลเซอร์ยังคงเป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ และคนที่มีอำนาจมากที่สุดในการตัดสินใจ ก็ยังคงเป็นเกลเซอร์เท่านั้นครับนี่นะครับคือ 25%ที่เซอร์จิมจะได้ แน่นอนนะครับว่าหากเห็นแค่สถานการณ์ตรงส่วนนี้เนี่ยคุณอาจคิดว่าความหวังหมดสิ้นแล้วหรือเปล่าเซอร์จิมถือหุ้นส่วนน้อยเนี่ยจะทำอะไรได้หรือไม่เกลเซอร์อยู่ต่อมันจะต่างจากเดิมยังไงอะแต่ว่า The Atlantic ครับเขารายงานว่าไอการซื้อหุ้น 25%ของเซอร์จิมครั้งนี้เนี่ยคือการทลายกำแพงของคำว่า take over ครับเซอร์จิมต้องการเข้ามามีส่วนร่วมกับสโมสรก่อน ไม่ใช่ยืนอยู่ข้างนอก แล้วเจอเกลเซอร์ขวางทางแบบนี้ครับเขาคาดหวังว่าเมื่อเซอร์จิมได้เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นแล้วเนี่ยเซอร์จิมจะค่อยๆครับเพิ่มจำนวนหุ้นของตัวเองเรื่อยๆ จนวันหนึ่งครับเซอร์จิมจะฮุบทุกอย่าง แล้วกลายเป็นเจ้าของหุ้นส่วนใหญ่ของปีศาจแดงได้สำเร็จนั่นเองสำคัญที่สุดครับมีการเปิดเผยจากเบนจาคอบ นักข่าวจาก CBS และ The Atlantic เขาระบุว่าหลังเสร็จสิ้นดีลนี้เนี่ยเซอร์จิมจะได้รับอำนาจในการบริหารงานด้านฟุตบอลของสโมสรครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่เขาร้องขอจากเกลเซอร์เองเลยครับ บอกว่ากูขอจ่ายเท่านี้ เพื่อที่กูจะได้บริหารสโมสรในด้านฟุตบอล ด้านอื่นกูยังก่อนเอาฟุตบอลก่อนเลย แล้วก็จะมีการนำเอาเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดครับที่เคยบริหารทีมจักรยานและสโมสรนิชซึ่งเป็นธุรกิจของเซอร์จิมนะครับเข้ามามีส่วนกับการดูแลงานกีฬาครั้งนี้ ซึ่งหมายความว่าหลังจากนี้ในแง่ของการวางแผนงานด้านฟุตบอลครับการเลือกจ้างทีมงานการเลือกจ้างผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชหรือว่าการเลิกจ้างผู้จัดการทีมเนี่ยเซอร์จิมจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแล โดยเบื้องต้นตำแหน่งของเอริกเทนฮากยังถือว่าปลอดภัยอยู่ในเวลานี้นะครับส่วนเรื่องของการปรับปรุงสนามที่ยังไม่ขยับขยายไปไหนเนี่ยพอเซอร์จิมเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องคาดหวังใช่ไหมฮะว่าอาจจะเข้ามาปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่คุณก็ต้องอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่หุ้นรายใหญ่ แล้วเงินที่เขาซื้อหุ้นเข้ามามีราคาถูกกว่าค่าปรับปรุงสนามซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้ายังมีเกลเซอร์เป็นผู้ตัดสินใจอยู่เนี่ย ตอบได้ยากครับในขณะที่เรื่องของกฎการเงินที่ยูไนเต็ดกำลังถูกจับตามองครับพวกเขาเองขาดทุนมหาศาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปัญหานี้มันสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้ถ้าว่าเกลเซอร์นั้นนำรายได้ส่วนตัวหรือเม็ดเงินที่ได้จากเซอร์จิมเนี่ยมาช่วยโปะครับมันก็อาจจะจบหรือก็พอจะบรรเทาปัญหาให้กับยูไนเต็ดได้บ้างนะครับก็อาจจะทำให้แมนยูนั้นสามารถกลับมาเสริมทัพแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้แต่ถ้าคุณติดตามกันมาตลอดคุณจะรู้ว่า10 ปีที่ผ่านมาเกลเซอร์แม่งไม่เคยออกเงินตัวเองสักแดงเดียวให้กับสโมสรเลยเพราะฉะนั้นเราเดาไม่ได้จริงๆครับว่าพอได้เงินจากเซอร์จิมพวกเขาจะนำเงินส่วนนี้มาช่วยบรรเทาปัญหาหรือไม่ส่วนหนี้สินที่ปีศาจแดงยังคงมีอยู่จากการกู้เงินของเกลเซอร์จะคงอยู่ต่อไปน่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับโดยเกลเซอร์ได้นำสำนักงานแมนยูไนเต็ดย้ายจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปยังเกาะเคแมนครับซึ่งเป็นดินแดนปลอดภาษีซึ่งนั่นทำให้ทุกวันนี้ครับเกลเซอร์ไม่ต้องจ่ายภาษีกับรัฐบาลอังกฤษ สุดยอดเลยเกลเซอร์ประเด็นต่อมาครับความคาดหวังในตัวเซอร์จิมเรดคลิฟในวัย 70 ปี คือมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัท Ineos ซึ่งกล่าวกันว่าเขามีบริษัทประกอบธุรกิจ 36 แห่งในโรงงาน 194 แห่งใน 29 ประเทศนะครับโดยมีพนักงานมากกว่า 26,000 คนครับส่วน Sunday Times Rich List นะครับเขาประเมินว่าตัวธุรกิจของเซอร์จิมเนี่ยมีมูลค่า 29,600 ล้านปอนด์ครับซึ่งทำให้เขาเป็นผู้ชายที่รวยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในสหราชอาณาจักรและแน่นอนว่าเขายืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่าเขาคือแฟนยูไนเต็ดตั้งแต่เด็กและแม้ว่าจะเคยพยายามเทคโอเวอร์เชลซีในปี 2022 ก็ตามครับซึ่งตอนนี้ครับเขามีธุรกิจด้านกีฬามากมายอย่างเช่นทีมจักรยานเจ้าของทีมนิสในลีกเอิงเจ้าของทีมฟุตบอลในสวิสนะครับหุ้นใหญ่ของทีม F1 Mercedes AMG และสนับสนุนสหพันธ์รักบี้นิวซีแลนด์แถมปัจจุบันนี้ของเขาก็กำลังทำผลงานได้ดีครับครองอันดับ 2 ของลีกเอิงอีกด้วยนอกจากนี้ครับเซอร์จิมยังเคยถูกเรียกว่านักสร้างอาณาจักรที่ถูกทอดทิ้งด้วยการเข้ามาปรับปรุงหลายๆแบรนด์ในประเทศอังกฤษที่ถูกเจ้าของละทิ้งจนกลับมากลายเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งและหากมองในแง่ดีครับแมนยูไนเต็ดก็อาจกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เขาฟื้นฟูได้เพราะอย่างน้อย 25% ของเซอร์จิมก็มีส่วนกับการพัฒนาสโมสรด้านกีฬาอย่างชัดเจนครับอย่างที่เราย้ำกันทุกครั้งนะครับสิ่งที่แมนยูต้องการมาตลอดคือเจ้าของทีมที่ใส่ใจด้านกีฬาของสโมสรเข้าใจฟุตบอลและมีความรู้มากพอจะจัดการโครงสร้างของทีมได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนผีก็ยังกลัว ก็กลัวว่ามันจะเป็นเดจาวูเหมือน 20 ปีที่แล้วครับ คือตอนนั้นเนี่ยนะครับเกลเซอร์ทำให้ทีมนี้ไปได้ไกลถึงขั้นคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลยนะครับ พวกเขาตอนนั้นเนี่ยมาในมาดของคนที่น่าเชื่อถือ เป็นนักธุรกิจที่พาทีมกีฬาประสบความสำเร็จ ก่อนจะเข้ามาซื้อหุ้นของแมนยูไนเต็ดทีละน้อย และกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ แต่พอเวลามันผ่านไปครับเขาก็เริ่มเผยธาตุแท้ที่ทำให้แฟนบอลได้เห็นมากยิ่งขึ้น เราก็หวังครับว่าวันหนึ่งเซอร์จิมถ้าสมมุติว่าไล่กวาดหุ้นซื้อหุ้นปีศาจแดงไปได้เรื่อยๆ มีอำนาจมากกว่านี้ไอ้ภาพเดิมที่เคยถูกฉายไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะไม่ตามมาหลอกหลอนเหล่าเรดอาร์มี่อีกแล้ว ขอให้ 25%ในวันนี้คืออนาคตที่ดีของแมนยูไนเต็ดในวันข้างหน้าครับ ส่วนท่านชีคยาซิมถือว่าทำดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วครับแต่ถ้าหากมีการยืนยันว่าเซอร์จิมกลายเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของสโมสร มันก็ยากเหลือเกินครับที่เราจะได้เห็นท่านชีคกลับมาร่วมวงขอเทคโอเวอร์อีกครั้ง และน่าจะปิดตำนานแมนยูไนเต็ดกับกาตาร์ไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆรู้สึกไงกับคอนเทนต์นี้ครับชอบหรือไม่ชอบนะครับหรือว่าอยากให้กำลังใจเซอร์จิมอยากให้กำลังใจทางด้านของท่านชีคอยากให้กำลังใจพวกเรานะฮะทีมงานทุกคนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้ อยากอ่านครับว่าแฟนยูไนเต็ดรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ 25% กับ 100% ต่างกันมากเลย แต่ก็เอานะอย่างน้อยๆก็ถือว่ามองในแง่ดีอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็ได้นะครับ ยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกัน แล้วก็มาเจอกันใหม่ครับกับเกมเอละเลงข่าวนะครับที่ขอบสนามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ